ต้องบอกว่าเป็นคุณนะกับอเมริกาเนี่ยที่ศาลเข้ามาช่วยงานเนี่ย ทำให้คนรู้สึกว่าอเมริกา ไม่ได้ทำตามใจทรัมป์คนเดียวนะคือตอนนี้ทรัมป์ทำตัวเหมือนกับเป็นผู้เผด็จอำนาจจะเรียกแบบทั่วๆไปคือเผด็จการอ่ะใช่ไหมเหมือนกับปูตินหรือเหมือนกับคนอื่นต่างๆเนี่ยซึ่ง โลกเสรีนิยมแบบยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาก็ดูถูกมาตลอดว่าเป็นประเทศแบบอะไร โลกที่สามนะที่มีผู้นำแบบนี้ใช่ไหมแต่ทำไม ประธานาธิบดีอเมริกา <laughs> ซึ่งเป็นหัวโจกใหญ่ของเสรีนิยมเนี่ยทำตัวเหมือนกับเผด็จการเองเนี่ย ตอนนี้คนกำลัง ดีเบตกันเรื่องนี้ว่าเป็นมาได้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นการที่ศาลเข้ามายื่นมือนะทำให้ คนรู้สึกว่ายังไงไงเนี่ยความเป็นเผด็จการของทรัมป์เนี่ยมันก็ยังไม่เหมือนเผด็จการแอฟริกาหรือในอเมริกาหรือในเอเชียทั้งหลายเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
มันยังยอมรับอำนาจศาลอยู่นะเพราะฉะนั้นกฎหมายยังมีอะไร ความยุติธรรมอยู่นะครับเพราะงั้นงานนี้ผมเลยคิดว่ามันอะไรขยายจากเรื่องสงครามการค้าเนี่ยเข้าไปสู่สงครามการเมืองแล้วตอนนี้ว่าประชาธิปไตยอเมริกาที่ เรื่องชื่อเนี่ยว่าเป็นเจ้าเป็นต้นตำรับของอเมริกาของโลกเนี่ยใช่ไหม ประชาธิปไตยอเมริกาเนี่ยจะยังอยู่ไหมเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นอีกโจทย์หนึ่งซึ่งผมว่าท้าทายมาก